คอยบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเฮ็ดเจ้าแม่นาคีพิโรธ เห็นบ่น่ะสายฟ้าเต็มเป็นสายเลยอ่ะ อุ้ยน่ากลัวโอ้เย่
伝えに来たよ傷跡たどって世界に押しつぶされてしまう前に。
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการ FireNer GameZ นะครับ ผมเป็นใครนะครับ ผมชื่ออุ้มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำนาคีใน Minecraft นะครับ วิธีการทำนาคีใน Minecraft เป็นยังไงครับ ก็ดูเลยเนี่ยอันดับแรกครับก็ให้เราทำการสร้างตัวนาคีของเราขึ้นมาตัวนาคีของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเกล็ดด้านหลังแล้วก็หางครับ นาคีผมอาจจะไม่สวยเลิศเลอกระทองเดียมเดียมโอเคครับวิธีการใช้เนี่ยให้เรากดเข้าไปที่ห้องแชทครับ ลืมบอกไปครับก่อนที่เราจะใช้คำให้กดเข้าที่ Setting ครับ ตรงนี้มันก็จะปิดอยู่นะครับตอนแรกคำว่าแชร์เนี่ยให้เรากดเปิดซะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ให้เรากดเข้าห้องแชทครับ แล้วก็ slash นะครับ แล้วเติมคำว่า give นะครับ ลืมบอกไปอีกครับ ต้องเล่นในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหก เท่านั้นนะครับ ลิงก์ ศูนย์จุดสิบหก อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ไปเอากันได้ครับ ไม่ได้ว่ากันครับ การทำนะครับก็ให้ แฮชแท็กคำว่า เออไม่ใช่ slash คำว่า give แล้วก็ s a หรือจะตามด้วยชื่อเราก็ได้ครับ แต่ผมจะเอาเป็น at a แล้วกัน แล้วก็ spawn ใช่ไหม spawn แล้วก็ slash x แล้วก็เลือกจำนวนครับ ผมจะเอา หกสิบสี่ ครับ แล้วก็สเปคปงนะครับ แล้วก็เป็น หกสิบสาม เท่านี้เราก็จะได้แล้วครับ ก็จะเป็นไข่ใส ไข่สายฟ้านะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ง่ายๆเท่านั้นครับ แค่ให้คุณมีแค่ เออ อะไรวะ spawn เนี่ย monster spawn เนี่ย อือหือ มันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ วิธีการทำครับ ง่ายๆแค่นิดเดียวครับ อันนี้ไม่แหลกเลยเนี่ย เนี่ยฮะ ไม่แหลกเลยนะครับ ก็ไม่เหลือ โอ้โห เจ้าแม่นาคี กูบอกแล้วไง อย่าทำให้เจ้าแม่นาคีพิโรธ โอ้โห พากย์โดยเสียงพี่ไอสตาร์ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ไปอีกช่องหนึ่งนะ ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนั่นเองเนี่ย โอ้ มองไม่เห็นเลยว่ะ เราจะใส่ยังไงวะเนี่ย โอเคครับ เราจะวางมั่วๆ โอ้โห ใครดูคลิปนี้บอกเลยครับ มองไม่เข้าใจกันเลยครับ อืม เอาเข้าไป ประมาณนี้แหละ เจ้าแม่นาคีของเราเนี่ยสุดยอดไปเลยมีพลังสายฟ้าด้วย เจ้าแม่นาคีใจเย็นนะ โอ้โหนี่มันคือเจ้าแม่นาคีจริงๆนั่นเนี่ย ก็เอออันนี้ก็ใช้ได้ก็เฉพาะในแต่เอออะไรวะ ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหก เท่านั้นนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมที่กดรูปเอออะไรวะ รูปอะไรเอ่ยนะจำไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมที่กด subscribe ผมและก็กด subscribe เออไม่ ก็อย่าลืมที่กดติดตามให้ผมและก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ครับก็จะมีคลิปต่างๆมาด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะก็ประมาณนี้เลยนะครับช่องใหม่ผมโอ้โหมันช่างสวยงามอะไรขนาดนี้เนี่ยเจ้าแม่นาคี สำหรับวันนี้ผมอุ้มไฟเนอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมา